สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ถ้ารอนะครับ บางนี้โดนปุ๊บนะ เดี๋ยวก็จะมีการโผล่ขึ้นมานะครับ ไปเรียกรับเงินใครบ้างนะครับเนาะ มึงไม่ใช่หลัก 71 ล้านเหมือนเขาหรอก มึงหลักหมื่นหลักแสนนะ เข้าใจไหม นะครับ คนบางคนนะครับ ที่ไปตุ้มไปโฮมที่ไหนกูก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับเนาะ การที่พายูทูบเบอร์ไปนะครับ พี่น้อง FC นะ อันนี้นะครับ จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ มึงย่อมรู้อยู่แก่ใจมึงนะ สิ่งที่มึงทำ สิ่งที่มึงไปร้องเรียนเขา มันไม่สมควรนะ มึงไม่สนใจเรื่องมรรยงมรรยาทเลย เพราะมึงคิดไม่ถึงไงนะ มึงคิดไม่ถึงเลยนะ มึงทำเพื่อความสะใจนะ มึงมาเล่นเขาก่อนไง มึงมาเล่นกูก่อนไง ใช่ไหม มึงมาเล่นกูก่อน มึงมาจัดกูก่อนไงนะ กูไม่เคยทำร้ายใครก่อนนะ กูไม่เคยทะเลาะกับใคร กูไม่เคยกัดใครก่อน นิสัยของกู มึงทำกูก่อนไงนะ แล้วไม่วันจันทร์วันอังคารหรือวันพุธนะ อาทิตย์หน้านี่แหละ พรุ่งนี้มะรืนนี้นะ เดี๋ยวกูไปเอง เดี๋ยวกูบินเองนะ เดี๋ยวมึงรู้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ เรื่องมรรยงมรรยาทกูบอกว่าเข้าทุกข้อ เต็มระบบกูบอกเลยนะ มึงไม่ต้องเศร้าหรอกนะ มึงไม่ต้องร้องไห้นะ มึงไม่ต้องโทรมาหากูนะ นิสัยของมึงชอบโทรมาหากูนะ เบอร์เห็นไหมครับ ชุดก่อนน่ะ โทรมาหาไงครับ แม้เรื่องเอกสารกูจะให้ดู ยังไม่ออกมาดู หาว่าเด็กๆ ไม่อยากลงมาเล่นกับเด็กนะ เป็นยังไงครับ เรื่องที่ร้องเรียนไปถึงไหน ไม่ไปถึงไหนครับ โกหก FC ทั้งนั้น มันอยู่ที่จังหวัดครับ พี่น้อง FC อย่าไปทำเลย หาเงินสนับสนุนทางด้านนี้นะ มันตายอึดตายอยากขนาดนี้ มันเสียชาติเกิดครับ มันเสียองค์กรเขาหมดนะ สิ่งที่มึงทำนะ เข้าใจไหมนะ มึงอยากทำคดีให้กันก็ทำไปนะ มึงอยากล้างบาป มึงจะไปล้างบาปเรื่องอะไร มึงไปทำอะไรและล้างบาปอะไร มึงอย่ามาพูดเลยนะ กูสะอิดสะเอียนกับคำพูดมึง มึงว่ามึงไปทำเอาเงินก็พูดเลยนะ ใช่ไหมล่ะ นะ ในใจมึงอยากให้มันมีถึงแปดศาลนั่นแหละในใจมึง มันจะผิดจะถูกก็ช่างแม่งมัน กูไม่ได้เข้าคุกเข้าตารางเลย มึงไม่มีจรรยาบรรณไงนะ เรื่องที่จะถูกผิดมึงไม่สน กูรับแม่งมันอย่างเดียวนะ อันนี้ก็จะบอกว่าเบาครับ เล็กน้อย มันสมควรพูดไหมครับ ส้นตีน มันไม่สมควรพูดออกจากปากมึงนะครับ คนที่มีความรู้นะครับเนาะ ใช่ไหมครับ นะ อันนี้ออกจากปากมึง มึงจะอวยกันก็อวยไปนะ กูบอกไว้เลยนะ คลิปวิดีโอทุกสิ่งทุกอย่างนะ สิ่งที่มันทำนะ มึงบอกว่าไม่ผิดนะ เห็นไหมครับ เมื่อก่อนบอกว่าไม่ผิด แล้ววันนี้ ผมไม่ได้พูดนะว่าไม่ผิด หมาตัวไหนพูดก็พูด หมาตัวไหนพูด กูถามมึง ตอนนี้กลับลำแล้วครับ เบาเล็กน้อย มาสองสามคำเป็นไง เงิบเงิบเงิบ ไม่ผิด เชื่อผม เชื่อผม อันนี้แหละครับ คนเป็นนักกฎหมายออกมาพูดแบบมันไม่สมควรพูดนะครับ พี่น้อง FC นะ มึงต้องเป็นกลางเป็นธรรม มึงต้องอธิบายให้เขารู้ว่า เออ อย่างนั้นอย่างนี้นะ มึงอย่าออกมาพูดว่ามันไม่หนัก มันไม่เหมือนคดีฆ่าคนตาย มันไม่เหมือนคดีค้ายาบ้านะ กูพูดคำเดียวเลยนะ ไม่มีอภัยโทษนะครับ ถ้า 15 ปีก็ 15 ปี 5 ปีก็คือ 5 ปีเลย วันหนึ่งเขาก็ไม่ลดนะ มึงอย่าล้อเล่นนะ กับคดีป่าไม้นะ มึงบอกว่าเขาเข้าไปปลูกเฉยๆ ใช่ไหม มีการสวมสิทธิ์ใช่ไหม คนเหมือนกับมึงพูดว่าคนก่อนเขาเป็นคนบุกรุกใช่ไหม อันนี้นะ คนใหม่นี่นะ เข้าไปคือมึงเป็นคนบุกรุกไง คนเก่าเขาสละสิทธิ์ไปแล้วไง ไม่ว่าจะเป็นภาพวิดีโออะไรก็แล้วแต่นะ เขาบินดงบินโดรน ถ้ามันเพิ่มขึ้นไปมึงเอ้ย กูพูดได้คำเดียวนะ การที่เอารถนะ ขุดนะ เข้าไปล้มต้นไม้กันไปอะไรครับ ขุดห้วยหนองคลองบึง ไปเปลี่ยนแปลงสภาพดินทางน้ำ น้ำไหลมาจากเขา มึงไปเบี่ยงเบนทางน้ำ ไปเปลี่ยนนะครับ จากสภาพมันเป็นยังไง มึงไปเปลี่ยนแปลงไง ทีนี้ มึงรอดูนะ มึงรอดู ถ้าอีนี่จะเชื่อหมากอันนี้นะ การอะไรครับ การที่ไปอวยกันเพราะอะไรครับ เข้าใจไหมครับ เพื่ออยากเอาใจ FC แล้วก็เอาใจอีนี่ด้วย มึงพึงสังวรไว้ด้วยนะ มีคุกนะครับ งานนี้มีคุกนะ มึงอย่าล้อเล่น แล้วอีนี่ยังออกมาพูดว่ามันเบา เบาเต็กเขาแล้วอีแม่ <laughs> เบาเต็กเขาตีนะครับ ลองดู ถ้าไม่เชื่อความกู ลองเบิ่งครับ ร้อยกินบาทเลยครับ มีตารางแน่นอน มึงทำอะไรครับ ไม่ยำเกรงต่อกฎหมายบ้านเมืองนะ การที่ไปทำ การที่ไปบุกรุกนะครับ พื้นที่ป่าสงวนนะครับ กฎหมายค่อนข้างแรงนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ ทางภาคเหนือมันเป็นยังไงครับ มันเกิดความสูญเสียไงครับ การทำไร่ การไปแผ้วถาง เห็นไหมครับ แล้วใครออกมารับผิดชอบครับ ใครออกมารับผิดชอบเรื่องนี้ครับ อยากให้มันเป็นแบบนั้นเลยครับ นะ ทำไมกฎหมายเขาถึงออกมาแรงครับ พี่น้อง FC นะ ใช่ไหมพี่จอยครับ สวัสดีครับนะ ทำไมเขากฎหมายเขาถึงออกมาแรงนะครับ พี่น้อง FC มึงควรตระหนักนะ มึงสังวร มึงต้องคิดให้หนักนะ กูบอกมึงเลย หมากหัวลูกนิมิตไม่ได้เข้าตารางกับมึง ไม่ได้ติดคุกกับมึงนะ กูบอกไว้เลยนะ นะครับ มึงอย่าปากดีนะ มึงอย่าปากดีนะ นะครับนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ไม่ว่าอะไรครับ การเอารถแทรกเตอร์เข้าไปปรับ ไปปรับที่ไม่ถึงงาน โดนไป 6 ปี 4 เดือน มันหนักขนาดไหนครับ เดือนก่อนไง แล้วศาลมองเห็นยังไงครับ ตอนนี้นะครับเขาจะเน้นนะครับ เรื่อง พ.ร.บ. ป่าไม้ เขาจะโทษมันจะหนักกว่าเก่ากว่าเดิมนะครับนะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ อย่าไปล้อเล่นนะ เอาเลยครับ เชื่อเลยนะ นักวิชาชีพประสบการณ์มากกว่า 20 ปี เรื่องป่าสงวนนะครับเนาะ เชื่อผม ชนะใสๆ ชนะให้เห็น มีตัวนี้รอดแน่ รอดแน่ ผมเอาอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะออกมาสอยนะครับ <laughs> ทีนี้ เดี๋ยวจะออกมาสอยนะครับ เรื่องคดงคดีนะ รอดูครับพี่น้อง FC มันจะออกมาพูดยังไง รอชมนะครับ ผลงานมันนะ มึงรอชมผลงานมันนะ นะ เดี๋ยวมึงจะสะอึกเอง เดี๋ยวมึงจะซึ้งเองนะ กูบอก อันนี้กูเตือนมึงนะ ด้วยความปรารถนาดีจากบักตั้ม <laughs> กูด้วยความปรารถนาดีจากกูนะ เข้าใจไหม <laughs> มึงถ่าเบิ่งเด้อ สวัสดีครับ เบิ่งคักๆ เอามันคักๆ เอามันคักๆ <laughs> บัดนี้ครับ ถ่าเบิ่งนะ ไหนบอกว่ากูไปรับเงินเป็นแสนๆ <laughs> จักแล้วครับพี่น้อง FC นะ ต่อจากนี้ไปมันก็จะทั้งหลังเฮือนหลังซานนี่เด้ บาดนี้ครับ <laughs> ถ้าเบิ่งเอาวันนี้ ถ้าเบิ่งเอาครับ อีพ่ออีแม่ <laughs> อีพ่ออีแม่เอ้ย ถ้าเบิ่งเอาเด้อบัดนี้ นะ ตอนนี้ก็ได้เข้าไปแล้วก็ลูบปากกันแล้วครับ มันมีขานอกขาในเด้บัดนี้ ขานอกเท่าใดบัดนี้ครับ วงในเท่าใดบัดนี้ เห็นบ่ครับ ด้วยการเดิมพันคือลิ้นไก่นี่ วงในเท่าใด ขานอกเท่าใด มีต่อมีรองกัน เอาหลังเฮือนหลังซานนี่เด้บัดนี้ นิทาน นิทาน <laughs> นิทาน นิทาน รอดู รอดูนะจ๊ะ ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งเด้อครับ คักแน่นอนครับ เรื่องนี้มันแน่นอน <laughs> มันแน่นอนครับพี่น้อง FC นะ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง ความบันเทิงมันจะเป็นยังไง มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ เดี๋ยวนะครับ อย่าไปร้องไห้นะ ถ้าเข้าตารางนะ กูบอกให้นะ คนที่ออกมาพูดแวะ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 อยู่เนี่ย เขาไม่ได้ไปสนใจมึงนะ มึงจะติดคุก เขาไม่ได้สนกับมึงนะ เขามาพูดเอาคอนเทนต์เฉยๆนะ กูเตือนมึงนะนี่นะ แล้วพี่น้องก็ไม่เอา พ่อแม่ก็ไม่มีละ บันเทิงเอ้ย พี่น้อง FC นะ บันเทิงแน่นอนนะครับ <laughs> คักแล้ววันนี้ครับ คักก็ไปตึกเนี่ย <laughs> คักก็ไปตึกแล้ววันนี้ นะครับนะ รอดู รอดูนะครับ <laughs> มันกึบแล้ววันนี้ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง เจ้าเขาอีหล่าเอ้ยนะครับ เอาเข้าไปนะครับ <laughs> ชนะใสๆเย็นๆคือเขา <laughs> เชื่อเขา เชื่อเขานะ นะ นะ อย่าไปถิ่ม อย่าไปปามันเด้อ เวลามื้อเขาตัดสินน่ะเด้อ เวลาเขาตัดสินน่ะนะ ไปด้วยเด้อ มื้อนั้นเด้อ อย่าไปถิ่มมันเด้ <laughs> อย่าไปเยาวราช <laughs> มึงอย่าไปเยาวราชนะ มึงอย่าไปกินเลี้ยงนะ ไปกินเลี้ยงเสย วันนี้ครับ กูฮู้จักแล้ว มึงไปกินเลี้ยงเสยนะ นะ อย่าหาทำ